กราบสวัสดีทุกคน นะครับ ก็วันนี้เราจะมาดู React GTA 6 กันนะครับ ซึ่งมันออกไอตอนไหนนะ วันที่ 5 เดือน 12 ใช่ไหมซึ่งเป็นเวลา trailer ของ GTA 6 ได้เปิดตัวอย่างของ GTA 6 เนี่ย 3 โมง ใช่ไหม ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูแต่วันนี้คืนนี้ก็จะมาดูกัน เนี่ยจะมานั่งดูเลยเนี่ยมาดูพร้อมๆกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ หรือคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไป มาดูกัน นี่นะครับ เปิดสุดๆเลยนะ โอเค ลดเสียงหน่อยก็ได้
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
โอ้โห โอ้ my god Rockstar Game Present แม่ โอ้โห โอ้โห แต่ละอย่าง แก๊งสเตอร์ก็ต้องมานะ GTA 6 นี่มันต้องแบบแก๊งสเตอร์แล้ว ภาพโคตรสวย เฮ้ยมีจระเข้ด้วยวะ เฮ้ย เม็กซิกันสัตว์ เฮ้ยมีจระเข้ด้วยวะภาคนี้ โอ้โห
Well, look who's back.
โอ้ยมี ป้าข้างบ้านด้วยถือค้อน
The only way
ตำรวจไล่ โอ้โหอาชญากรรมนี่
we're gonna get through this
เต็มเลยบอกตรง
is by sticking together,
นี่ใครวะเนี่ย
being a team. Trust?
เฮ้ยไม่เจ๋งว่ะ
Trust.
ไอ้นี่เรื่องมันน่าจะเล่นข้นน่าดู ว้าว GTA 6 Grand Theft Auto โอ้โห 2025 Rockstar ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอดมาเลย ดูนะบรรยากาศ ที่เขาบอกว่าเอา Vice City กับอะไรมาผสมกันนะ ที่จำไม่ได้ละ คือแบบ ภาพที่โคตรสวยอะ เนี่ย แล้วก็ตัวละครในเรื่องก็จะมีหลักๆก็เจ๊คนนี้เนี่ย กับพระเอกเมื่อกี้อีกคนนึง โอ้โห ปกแผนที่มันใหญ่อลังการเลยใช่ปะล่ะ โคตรสวยอะ เดี๋ยวไปดูอีกรอบนึง
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
ทะเล แสนสวย แล้วก็ตึกแล้วก็มี ทุ่งหญ้าสวรรณาสักอย่าง ดูอันนี้ก็คือหนองน้ำที่มีจระเข้ด้วยแล้วก็มีนกกระยางนะ มีทะเล มีท่าเรือขนาดใหญ่ อันนี้ถนนก็ทั่วไปครับ ก็คล้ายๆกับ ภาค 5อยู่มั้ง โอ้โห แต่ว่าเมืองเนี่ยจะใหญ่กว่าแล้วก็คึกคืนกว่า นี่ผมชอบอันนี้มากเลย เป็นอะไรที่แบบโอ้ my god มันจะกลายเป็นแบบวิวสวยๆหลักล้านอะไรเงี้ย โอ้โหถ้ามันเปิดออนไลน์แบบเล่นด้วยกันได้เลยแบบสุดยอดเลย แล้วก็นี่ด้วยโอ้โห โอ้ my god มากมีจระเข้ด้วยว่ะ มองไปมองมาก็เหมือนภาค 5 คล้ายๆกันนิดๆนึง
Well, look who's back. The only way
นี่พระเอก หรือเปล่า อันนี้ก็นางเอกใช่ไหมตัวหลักๆแต่ภาค
gonna get through this is by sticking together.
5 เราก็จะเป็นพวกไมเคิลกับ พวก ไอ้นั่นแหละ 3 คนนั่นแหละ ที่เราเล่นกันแต่ตัวละครนี่น่าจะมีสัก2หรือว่า3กันแน่ก็ไม่แน่ใจต้อง รอเกม มันออก
Being a team.
หลักๆอยู่แล้วก็คือปล้นอาชญากรรม ทั่วไป
Trust.
นี่ ตัวหลักในเรื่องน่าจะเป็น2คนนี้ ที่ผมคิดไว้ โอ้ยช่วงนี้ก็ไม่สบายด้วย เป็นอะไรที่แบบ โอเคอ่ะ คือมันน่าเล่นมากเลย โอ้ยยังไงก็ฝากติดตาม GTA 6 กันด้วย มาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว เราไล่ไปแต่ละอันเลยแล้วกันแล้วว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูกัน แบบขัดขันอะไรแบบ ขัดหรือขัดตัวอะไรแปลกๆนะ อ่ะก็จะมีหนึ่งเลย ก็จะมีเมืองสวยๆ แต่ไม่รู้ว่าเมืองอะไรน่าจะเป็นไวท์ซิตี้อะไรสักอย่างเลยแหละ นี่แล้วก็มี ไม่ใช่เลย อันนี้ก็ปกติทั่วไป แล้วมีเจ๊แล้วก็มีนี่ ไอ้ทะเลเนี่ยมันคงจะแบบน่าจะกว้างพอสมควรแบบ มีนักท่องเที่ยวอะไรตามปกติ ที่คิดไว้นี่คือน่าจะมีพวกสัตว์อะไรเยอะแยะ เหมือน GTA 5 นะ มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งเลย นี่ครับแล้วก็พวกเมืองพวกอะไรอะไรเงี้ย เต็มไปหมด เมืองที่สวย ก็เปิดฉากด้วย Rockstar ในเมืองพวกตึก มันคงน่าจะ มีอะไรให้ดูอีกมากมาย ซึ่งตัวเกมเต็มๆนี่น่าจะมีสักอย่างนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งพวก หนองน้ำอะไรอย่างนี้ ที่มีสัตว์ ต่างๆอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างที่รู้ว่ามีจระเข้ เอาง่ายจระเข้ตัวหนึ่งแล้วก็มีนกกระยางอะไรเงี้ย ทั่วไปนะ ต่อ มีนกกระยางใช่ไหมนกกระยางเสร็จปุ๊บ แล้วมันจะดูให้เห็นว่าคนในเมืองเนี่ยเยอะแค่ไหนนะ ซึ่งโอ้โหแต่ละอย่างนี่คือแบบ มี หลายไซส์เลยที่เราให้เลือกกันเนี่ย เอาเป็นว่าหลายไซส์แล้วกัน แล้วก็มีพวกนักกล้ามหรือพวก เม็กซิกันเม็กซิโก พวกผิวสีอะไรอย่างนี้ ส่วนมากเป็นผิวสีนะดูดิ เขามาอาบแดดกันแบบ ผิวเข้มผิวแทนผิวอะไรอะไรเงี้ย ผิวขาวบ้างโอ้โหแบบ อะไรที่แจ่มว้าวอะนะ แล้วก็ มีเรือขนสินค้าท่าเรือขนาดใหญ่นะ แล้วก็จะมีอีเจคนหนึ่งแล้วเนี่ย ซึ่งมาอาบชมวิวเขาเรียกว่ารถเปิดประทุนนะครับ นี่ก็มีเมืองสวยๆ ที่ก็มีถนนไฮเวย์ สักที่หนึ่ง ก็ชูนิ้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกแก๊งสเตอร์ที่แบบ แนวเล่นรถ คลาสสิกกันนะครับ ซึ่งเป็นรถแนวรถโหลดกันนี่แหละ ไม่รู้ว่าภาษาเรียกเขาเรียกว่าอะไรกันนะ แบบที่รถเด้งเต้นอะไรเงี้ย แล้วพวกกราฟฟิตี้สวยๆแก๊งสเตอร์ที่แต่งรถแล้วก็มารวมตัวกันที่แบบ โคตรเฟี้ยวอ่ะ คือเมืองตรงนี้น่าจะเป็น แก๊งไหนแก๊งสักแก๊งหนึ่งอ่ะคุมไว้ หรือไม่รู้ว่าเขาจัดงานรถ meeting กันหรือยังไงไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่รู้มันสวยอะ สวยสวยมาก ดู โอ้ยมีบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์สวยมาก คล้ายๆดูกติเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็น meeting รถนี่แหละ อ่ะเรามาดูในผับกันบ้าง โอ้โห ซึ่งมีอะไรหลายอย่างเลยอะในผับอะ แต่มันเปิดตัวได้แค่นี้ คงจะเห็นแค่มุมมอง อันนี้ก็จะเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักหรือเปล่า หรือ เป็นในเรื่องหรือยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าต้องไปดูที่เกมจริงๆ สองคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เมือง ที่เขาที่ถ่ายให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห มีแบบมอเตอร์เวย์ มี น้ำรอบเมืองแบบ เขาเรียกว่าเป็น เกาะแบบหย่อมๆอ่ะแล้วก็ข้ามสะพานอะไรเงี้ยเพื่อเชื่อมต่อกันนะ ซึ่งไปเห็นมาว่า แมปอะ โคตรใหญ่ ใหญ่จริง แต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงๆนี่ใหญ่ขนาดไหน นี่ก็จะเป็นในเมืองคล้ายๆกับพวก ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่มีแสงสีเสียงแบบ เขาเรียกว่าเมืองไม่มีวันหลับไม่มีวันนอนอ่ะ เปิดทั้งคืน24ชั่วโมงรถติดแน่นเอียด มีทั้งคนเร่ร่อนมีทั้งเจ๊ มีทั้ง คนใส่สูทมีทั้งไฮโซอะไรเต็มรถกระบงกระบะไม่ใช่ดิไม่ใช่กระบะดิ รถซุปเปอร์คาร์พูดผิด โทษ นี่นะ ดู ส่วนมากก็มีซุปเปอร์คาร์เยอะ เฟอร์รารี่อะไรเงี้ย นี่แล้วก็จะเป็นในผับมีเจนี่ สักคนหนึ่งน่าจะมีตัวละครสักอย่างหนึ่ง เป็นดีเจ นี่ และนี่ที่ผมชอบที่สุดก็คือ ถนนมันแบบ แบบขี่ได้ผิวไหวแบบ เมืองอะไรข้างๆก็จะเป็นพวกทะเลแบบ สถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย โอ้แล้วก็เป็นเกาะแต่ละเกาะที่มันไม่เหมือนกันอ่ะ โห แล้วถนนที่แบบข้างๆไม่มีแต่วิวอ่ะ สุดยอด อ๋ออันนี้ที่ชอบที่สุดนี่ก็คือ เจคนนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับ <laughs> ตัวละครหลักอีกแล้วมั้ง แต่หุ่นนี้ แซ่บมาก เยี่ยม ยกนิ้ว น่าจะเป็นคนไฮโซอะไรสักอย่าง ไอ้นี่ก็คนรวย สักคนนึง <laughs> ซึ่งมันออกในอะไรมีคนถ่ายคลิปไป น่าจะเล่นๆกันเนี่ยโหแม่งสาวๆตั้งเยอะ นี่จระเข้ จระเข้ที่เราเห็น ไม่รู้เป็นสัตว์เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มรถดิฟ ที่จัด meeting กันตอนดึกๆนะครับซึ่งมารวมตัวกันแล้วก็ drift รถโชว์หรือเอารถมาโชว์แล้วก็ แข่งรถกันอะไรอย่างนี้ทั่วไป อันนี้ก็มีการไลฟ์สดนะ ยังมีจระเข้หลุดเข้ามาใน เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ ใน ร้านค้าร้านสรรพสินค้าอะไรเงี้ย แล้วก็มีการปล้น มีการวิ่งไล่ ทั่วไป แล้วก็มีคนบ้าที่แบบ อัดคลิปตัวเองออกโลกโซเชียลนี่ แล้วมีไอ้หมอนี่ใครก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นพวกแก๊งเตอร์เม็กซิกัน เป็นกลุ่มที่แบบ สายลุยหน่อย เป็นพวกบิ๊กไบค์ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะเขาเรียก chopper นะ chopper รวมตัวกัน ที่เป็นแก๊งกันรวมๆเยอะๆ เท่ๆหน่อย อะไรอย่างนี้ นี่ ร็อกก็มา อันนี้ก็เป็นเจ๊ข้างบ้านนะ ซึ่งใครไม่รู้อัดคลิปเจ๊นี่ถือค้อนทั้งสองมือเลย โอ้โห อันนี้อะไรนะ นี่ก็ meeting ตอนคืน อันนี้ก็ตำรวจไล่ โหยมีรถคว่ำ อันนี้ก็ นักฆ่าหรือสักอย่างก็ไม่แน่ใจโดนจับ นี่ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่ง มีอีกเยอะที่เราที่ยังไม่รู้นะเจอตอน เกมจริงๆตัวเต็มดีกว่านะ โอเค ก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงวันที่ 6 หรือวันที่ 5 นะครับ ก็พยายามจะทำคลิปให้เร็วที่สุด นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ ถ้าทำคลิปไม่ทันก็ขออภัยด้วย ขออภัยจริง ก็ฝาก GTA 6 กันด้วย ไม่รู้ว่าจะมาเดือนไหน เดือนปีหน้าหรือยังไงนะ ก็ รอดูกันได้เลยว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหน แต่ผมคงไม่มีปัญญาตังค์ได้ซื้อหรอก เพราะว่าเกมใหม่ๆ ใครๆก็บอกว่ามันแพงหรือว่า มัน ราคาที่แบบ เต็ม full option แบบ เปิดมาก็ 2,000 กว่าบาทแล้วผมก็ไม่มีปัญญาหรอก แต่ก็มารีวิวให้ดูกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวได้ GTA 6 ยังไงก็ อีกนานกว่าจะได้เล่นอ่ะ PC ตอนนี้มันน่าจะออกXbox กับPS5 หรือ PS4 นี่แหละ สักอย่างนึง ก็วันนี้ก็มา รีวิว reaction ดูคลิป GTA 6 กันเพิ่งออกวันนี้ด้วยซ้ำ อาจจะตัดคลิปลงวันนี้เลย หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็ช่วงนี้ก็หนาวนะ แต่เมืองไทยก็ไม่หนาวหรอก ดูแลสุขภาพด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ที่ใต้ล่าง เจอกันใหม่ใน React หน้า ถ้าชอบก็ คอมเมนต์ให้ด้วย โอเค บ๊ายบาย